อย่าทำเป็นเฉยไม่ไหวติง ส่งมาเลยไม่ต้อง
โอ้ย
นี่ นายรู้จักกับเพื่อนคุณหนูเล็กด้วยเหรอ
อ๋อ รู้ครับเพิ่งรู้จักกันเมื่อเช้านี่เองครับคือเขามาหาคุณหนูเล็กที่ออฟฟิศนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับแค่รู้จักกัน เพลินครับคุยกันบางๆครับไม่มีอะไรเลยครับ
แน่นะ
<laughs> จริงๆครับไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ชายแดน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไหนบอกเพิ่งรู้จักกันไง
โอ้
ทำไมสนิทสนมกันอย่างนี้ฮะ
คือคุณครับใจเย็นครับคือเขาเขาเขาเพิ่งเรียนจบมาจากเมืองนอกครับธรรมเนียมฝรั่ง <laughs> ครับครับสวัสดีครับมาเออ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะเผอิญว่าเบื่อเบื่อค่ะก็เลยแบบว่าอยากจะมาหาที่เที่ยวสนุกสนุกค่ะ
อ๋ออ๋อครับเออ ดีนะครับนี่นี่คือคุณป่านครับเป็นแฟนผมครับส่วนนี่คุณมิ้นครับเป็นเพื่อนหนูเล็กครับ
ค่ะอ๋ออันนี้คือแฟนของคุณชายแดนใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
อ๋อแต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนในรูปเลยอะคะในรูปจะเป็นผมยาวๆไม่ใช่เหรอคะ
นายเอารูปใครให้เขาดูฮะผมยาวใคร
โอ้ยคุณใจเย็นๆสิครับก็รูปตอนคุณสมัยสาวๆไงครับ
นี่นายหาว่าจะแก่แล้วเหรอคะ
โอ้ยโอ้ยเปล่าเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงตอนคบกันใหม่ๆอะครับแล้วแล้วถ่ายรูปเป็นครั้งแรกไงที่คุณไว้ผมยาวตรงเนี้ยตรงเนี้ยถึงตรงนี้เลยอะ
วิชายแดนคะ
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะได้ข่าวว่าสเปคของคุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงขาวๆตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอคะออกแนวแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ
อืม
แต่คุณป่านเนี่ยสวยนะคะแต่ออกแนวเหมือนนางสาวไทยอย่างไงอย่างนั้นเลยค่ะไม่ใช่สเปคคุณนี่คะ
โอ้ เอ้ย
ชอบแบบญี่ปุ่นก็ไม่บอกมาคบฉันทำไม
โอ้ยตอนสมัยผมหนุ่มๆครับผมชอบแบบนั้นครับแต่ตอนนี้แก่แล้วครับโตแล้วผมชอบแบบไทยๆแบบนี้ครับแบบคุณป่าเนี้ยครับแบบงานแบบมีคุณค่าครับ
ชายแดนคะ
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าแฟนของคุณคนนี้ขี้หึงใช่ไหมคะอุ้ยจริงๆนะคะเรื่องหึงเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงค่ะไม่เห็นต้องมาบ่นเลยว่าเบื่ออันที่จริงนะคะคุณป่านอุ้ยผู้ชายก็แบบนี้แหละค่ะผู้ชายไทยเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะพอคบไปสักพักนะคะก็จะเบื่อค่ะ
โอ้ โอ้ย
บ่นว่าเบื่อฉันเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับคุณป่านไม่ไม่ใช่เลยครับผมไม่ได้พูดครับเอ๊ะนี่คุณมิ้นเมาหรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้ยไม่เมาค่ะ
โอ้ ผมผมไม่ได้พูดนะครับ ไม่พูดเลย
เพลงกำลังมันเลยค่ะชายแดนมาเต้นกันดีกว่าค่ะแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มาเต้นกันค่ะ
ครับ เออ โอ้ย อืม <laughs> โอ้ย